สวัสดีครับ FC ช่องครูลำใยพระสมเด็จ วันนี้เราอยู่ปั๊มปตท LPG นะครับ NGV LPG ครับอยู่ตรง เลยสมุทรสาครมานิดหนึ่งครับกำลังมุ่งหน้าสมุทรสงคราม นี่ครับ แกงราดข้าวก๋วยเตี๋ยว น้ำพริก ผักฟรีครับ ครัวครูแดง นี่ครับ สิ่งที่ เรา สะดุดใจที่สุดก็คือนี่ครับเครื่องบิน พอเห็นเครื่องบินปั๊บก็จะเห็นครัวครูแดง นี่ครับ นี่ครับ วันนี้เรามาทานข้าวที่ครัวครูแดงนะครับ นี่ครับ เรียกว่าโอ้โถงสะอาดน่าทานมากนะครับนี่ครับ มีต้นไม้ประดับสวยงามมีน้องหมีนั่งอยู่ข้างหน้าเลยนะครับในวันนี้ นี่ครับ โต๊ะสวยงามนะครับ สะอาดทุกครั้งที่เดินทางล่องใต้นะครับ เราจะไปใต้ไป ต่างจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นชามหัวหินภูเก็ต เราก็จะแวะมาทานข้าวที่นี่ประจำนะครับนี่ครับ สิ่งที่ประทับใจที่สุดคือกับข้าวครับ มีหลายอย่างชนิดมาก ครัวครูแดงเรียกว่า ถ้าเดินทางทางล่องใต้เราต้องมาทานข้าวที่นี่ประจำนะครับจะพาลูกทัวร์หรือว่า ผู้ที่เดินทางด้วยกันมาทานที่นี่ครับนี่สิ่งที่เตะใจที่สุดก็คือนี่ครับครัวครูแดง นี่ผมชอบที่สุดคือแก้วละ20 บาท เติมไม่อั้นนี่ครับนี่คือมีน้ำทุกชนิดนะครับเก๊กฮวย อัญชันใบเตย ลิ้นจี่สับปะรด นี่ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับเฮียครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เปิดตั้งแต่กี่โมงครับ
ก็ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็จะเปิด6 โมง ถ้าวันธรรมดาก็ประมาณ7
ครับผม
โมงที่กับข้าวเยอะๆอ่า
ครับผม วันนี้ผมมาเช้านิดหนึ่ง
ได้เช้าเช้านิดนึง
ก็เลย ก็ต้อง รอเพราะว่าชอบมากมาที่นี่แล้วไม่ผิดหวังอร่อยนะครับ FC ท่านใดผ่านมาทางนี้ก็ ตรงนี้เขาเรียก
อืม
ช่วงสมุทรสาคร
ฮะ
สมุทรสงครามเป็นเรียกว่าปั๊ม
ปตท LPG
LPG เรียก
กม50พระราม2กม50
พระรามผมกม50นี่ครับ มีอาหารมีน้ำเครื่องดื่มพร้อมเลยนะครับ FC ท่านใดผ่านลงใต้ก็แวะมาได้ครับผมแวะประจำนะครับ นี่ครับ มีน้ำมีอาหาร ข้าว แกงนะครับ เดี๋ยว มุมหนังสือก็มีนะครับนี่ประดับร้านสวยงาม นี่ครับ บรรยากาศ ชิลๆเลยครับเนี่ย นี่มีโต๊ะ น่านั่งมากครับ ครัวครูแดงนะครับ FC ครับกด ปักหมุดมาได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทานข้าว ด้วยกันนะครับวันนี้มีอาหารหลายอย่างครับนี่ครับ ตอนนี้เมนูอาหารก็เริ่มขึ้นมาแล้วครับวันนี้ผมมาเช้านิดหนึ่งครับ ก็เลยขออนุญาต ทำคลิปให้กับ FC ได้เห็นนะครับ ไปเดินทางผ่านมาทางนี้ก็แวะได้เลยครับนี่ครับ โอ้แต่ละอย่างน่าทานมากครับปลาทอดกรอบนี่ครับ สิ่งที่ผมชอบที่สุดก็คือนี่ครับน้ำพริกนี่แหละครับ มีน้ำพริกผักสดนะครับนี่ มีแตงมีมะเขือ มี นี่ครับ น้ำพริกกะปิพลาดไม่ได้ครับนี่ก็คือนี่ครับ นี่ครับครัวครูแดง ครัวครูแดงนี่ชื่อใครครับอาจารย์ครับ
ชื่อแฟนนะฮะผมครูต้อย
อ๋อ
นั่นนะครูแดงตามลูกอ่ะ
ก็เป็นครูเหมือนกัน
ใช่ครับ
เป็นครูต้อยเกษียณกี่ปีแล้วครับเนี่ย
ลองทายสิ
ผมว่าอายุน่าจะประมาณสัก72
โอ้โห71กว่า
ฮะ จริงเหรอ
จริง
ผมทาย72นี่เกือบถูกกันดีเนี่ย
ก็ อันนี้อะไรตุลาใช่ไหมพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนา
ครับผม
เมษาพฤษภามิถุนาอีก8 เดือนก็72
ถ้าซื้อหวยก็บุดบิดนั่นนี่นะ
อ่า
นี่แหละครับเขาเรียกว่าโง่เฮงดูด้วยโง่เฮงก็รู้ว่าอายุ ยังน้อยอยู่เลยครับเดาไม่ถูกเลยครับปรากฏว่า นี่ครับครัวครูแดงนี่ครับมาได้นะครับ FC ครับ มาแวะทานข้าวด้วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับอาจารย์ครับคุณครูครับที่ให้ทำคลิปสวัสดีครับผมมาอีกแล้วโอ้ยนี่ครับนี่สุดยอดเลยนี่โอ้โห ของโปรดมาตอนสายนะครับนี่ไม่เป็นไรโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับนี่ ผัก กดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับนี่ครัวครูแดงนะครับ ครัวครูแดงกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับผม